สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาลองใช้เครื่อง เขาเรียกอะไรอ่ะ สว่านสายอ่อน สว่านเจียสายอ่อนของ iMac Power ทู นะครับ ก็มาลองใช้ดูเพราะว่าทางบริษัทเขาส่งมาให้ลองใช้งาน อันนี้ผมจะใช้แบบ อ่า เป็นหัว หัวเจียเล็กๆนะครับสำหรับเซาะร่องแกนข้างในของ แกนอะคริลิก แกนกรอบพระ ก็มาลองใช้งานกันดูครับ ก็จะใช้เซาะร่องนะครับ เซาะร่องสำหรับ อ่า ขอบเหรียญบางๆ พวกเหรียญตะกั่วอะไรแบบเนี้ย มันชอบหลุด อันนี้เราเซาะร่อง ไม่ให้เหรียญหลุดนะครับ เนี่ย ถือว่าใช้ได้เลย ความแรงเราจะใช้ให้แรงกว่านี้อีกก็ได้นะ มันปรับได้ถึง ห้าหก ระดับ อันนี้ผมใช้แค่สองระดับ เนี่ยครับ เซาะร่องกลางไปเลย นี่ก็จะเป็นเหมือนหัวปากกาที่เราจับ จับปากกาอะไรพวกเนี้ย เราสามารถจัดแต่งได้ตามใจชอบเลย ถือว่าใช้งานโอเคอยู่นะครับ เนี่ยก็ได้ละเซาะร่องกลาง สำหรับทำเหรียญ พวกล็อกแกนเหรียญตะกั่ว เหรียญที่ขอบบางๆที่แบบเวลาล็อกแบบไม่ค่อยอยู่ชอบหลุดอะไรแบบนี้